สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับน้าสอนน้อยคือเก่าเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมา ปลูกต้นกล้วยพี่น้องกล้วยหอมทอง ฝนตกแล้วเฮาก็ อยู่บ้านเฮาเนาะ บ้านนอกเว้าง่ายๆซะคันฝนตกมาก็คิดหาแนวปลูกพอได้กิน ก็คือนี่ก็เป็นสวนรอบบ้านน้าสอนแบบใบกะเพราเนาะ นี่ค่ะต้นนี้ก็จะเป็นใบกะเพราต้นกะเพรา คือเฮาบ่ต้องซื้อเขาต้นนี้หน่อกล้วยหอมทอง นี่หมักหุ่งหมักมะละกอน่ะสอนกับอุ้ยมีหลายต้นแห้งเลยพี่น้อง พู้น มีแต่ต้นดกๆเลยเดี๋ยวน้าสอนสิพาเลาะเบิ่งเนาะอยู่บ้านนอกเฮาต้องเฮ็ดเกษตร ผสมผสานพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเว้าง่ายๆซะ น้อยๆแล้วก็เตรียมหลุมไว้แล้วใส่ฝุ่นขี้ไก่รองซะก่อน นี่ๆเบิ่งพี่น้อง นี่หมักหมักม่วง มะม่วงสามฤดูคือ กินได้ทั้งหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวเพิ่นก็จะมี นี่เพิ่งเอามาปลูกปีแรกนี่ เพิ่นก็ออกหมากแล้ว นี่ต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูด มะกรูดแล้วก็ เออแม่น บ้านเราเอิ้นว่าผักสะแหยะ <laughs> บ่รู้ว่าทางอื่นสิเอิ้นจั่งใดเนาะ เราก็อยู่แบบพอเพียง เกษตรเราก็มีรอบรอบบ้านเนาะบ้านน้าสอนก็จะ พื้นที่ก็ได้แหน่ ตัวนี้ก็สิเป็นต้นมะนาวพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็จะเป็นพริก เกิดเอง ต้นน้าสอนปลูกก็มีเนาะ นี่แหละจ้ะบักหุ่งเรา นี่ล่ะจ้ะ เราปลูกไว้เราก็พอได้กิน ตัวนี้กล้วยหอมทองใหญ่ นี่ล่ะพันธุ์ตัวนี้ล่ะ อันพันธุ์หอมทองมาใหม่นะที่กำลังดังที่พันธุ์เขาขายในเซเว่นน่ะพี่น้องนี่ ตอนนี้น้าสอนก็มีอยู่ห้าเครือหกเครือเนาะสอดพร้อมกัน ก็คือก็สิได้กิน นี่หน่อเพิ่นก็ออกหลายหลาย น้าน้อยเลาก็เลยเห็นฝนตกแล้วเลาก็เริ่มสิขยายพันธุ์ออกอีก พอเราได้กิน อยู่บ้านนอกเราก็ต้อง ขยันปลูกก็ได้กินพี่น้องบ่ได้กินน้อยก็ได้กินหลาย ต้นนี้ก็มะเขือต้นเดียวก็กินเบิดแล้งเบิดฝนมันใกล้น้ำ อืม มันก็หมาก อยากยามใดก็มาเก็บกินเอา บ่อึดอยู่อึดกิน นี่ กกบักหุ่งต้นนี้แฮ่งคัก จนได้ค้ำต้นไว้ ความดกของเพิ่น ต้นนี้ก็มะแข้ง ต้นมะแข้ง ต้นนี้ก็มะแข้งขมพี่น้องมีครบเบิดเฮาอยู่บ้านนี่ บ้านน้าสอนมีครบเบิดอยู่แบบเกษตรพอเพียงเนาะ มะแข้งขมไผอยากก็มาเอาเด้อบ่ได้แพงพี่น้องขมอีหลีต้นนี้ก็มะแข้ง แข้งคือกันต้นนี้มะแข้ง แข้งบ่ขม <laughs> นี่ก็ต้นมะเขือ ต้นเดียวก็กินบ่เบิด เก็บไปให้พี่ให้น้องให้แม่เรื่อยนี่ก็มะพริก น้าสอนก็อยู่แบบง่ายๆเนาะแบบชนบท สิได้ซื้อแต่แนวเฮาเฮ็ดบ่เป็นล่ะพี่น้อง ซุมเกษตรของปลูกกินปลูกอยากนี่น้าสอนเฮ็ดเองเบิดพอได้กินได้อยู่ มาเบิ่งน้าน้อยเพิ่นสิปลูกกันนี่อีกบ้านปลูกกล้วยหอมทองลงอีก เบิ่ง ย่างออกมาก็แม่นได้กินโลดรอบๆบ้าน บ่จักหมากม่วงบ่จักอัน กล้วย หมากหุ่งก็อ้อมข้างอ้อมแอวเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งพายุมาล้มหักละเหงาหนึ่ง
ฮึบ
นี่เพิ่นปลูกแล้ววิธีปลูกก็ง่ายง่าย
โอ้ หอมทองเพิ่นบน
หอมทอง
ว้า หอมทองว่าซั่น
เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ใส่ปุ๋ยอิหยังไปเรียบร้อยแล้วนะพอออกมาก็สิได้กินงามเลย
ขายหน่อยจักบาทขายหน่อยห้าบาท หอมทอง
แล้วแต่เขาจะขายห้าบาทแปดบาทหวีละแปดสิบหวีละร้อย คันหวีงามแหน่ กล้วยหอมทอง
หอมทองมี บ้านน้อยมีเนาะ มีแล้วเนาะ มีหอมทองนี่ล่ะ อืม พี่น้อง
อืม เรียบร้อยแล้ว ปลูกง่ายง่าย
ง่ายปลูกกล้วย
ต้นนั้น นั่นก็มะฮุ่ง มีสี่ห้าต้น สิเป็นหมากดกดก สิเป็นอันนี้เนี่ยก็ประมาณ พู้นล่ะ กินบ่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
สร้างว่า
<laughs> นี่ก็ดอกแค
สร้างว่า
อยู่แบบบ้านบ้านวิถีไทบ้านเราเนาะ
สร้างว่า
นี่ก็ต้นพริกนี่นี่นี่ต้นนี้ต้นบักเอิก หลายแฮงดกแฮงกินนำก็บ่ทัน นี่
เป็นค้างซุ่มไว้
ต้นบักเอิก